นอนอยู่กับป๊าเหรอ ไม่กินอ่ะหนมอ่ะ กินหรือเปล่าหนมค่าแป้ปิดร้านอ่ะ กินไหม
เดี๋ยวตอนนอนก็ได้กินอีกไม่เป็นไรอ่ะ
เออ กินหรือเปล่าป๊าบอกไม่ต้องกินหรอกเดี๋ยวป๊าออกมาก็ได้กินอีก เนาะมันไม่ต้องกินนะแม่นอนแล้วนะ ยังไงทำตาลุกลิกลุกลิกดุกดิกดุกดิก กินหรือเปล่า คุณคิดอะไรอยู่
ไม่ต้องกินหรอกไม่ต้องกินหรอก
อ้าวแม่ให้โอกาสนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอเคงั้นแม่นอนนะไม่กินนะ เออแม่นอนแล้วนะกินหรือเปล่ากินก็ลุกดิ <laughs> ลุกไปรอที่ไหน ลุกไปรอที่ไหน อ่าลุกเอาหนมไปรอที่ไหนเอาหนมด้วยเอาหนมด้วยหยิบหนมให้แม่ด้วย อ่าแล้วไปรอที่ไหน เออดีมันไม่มันไม่ข้ามป่าเอาไปรอที่ไหน ไม่ได้ปูที่นอนเลยแม่โอ๋วันนี้ มา อ่า ไป ขอ อ่านั่งคอยนั่งคอยนะ อ่าไปแล้วเดี๋ยวก็ได้กินกับป๊าอีกเออไปโอเคโอเคนะแม่เข้านอนแล้วนะ <laughs> พาเพื่อนหยิบรีโมทให้แม่หน่อยเลยแม่จะเปลี่ยนช่องแล้วเร็วๆเอารีโมทให้แม่หน่อย เร็วๆแม่จะเปลี่ยนทีวี เออ ได้ไหมคะ ได้ไหม ค่อยๆได้ตั้งใจตั้งใจเอาปากดันดีๆ ไม่ได้หรอ เอาอีกทีลองอีกทีดิ <laughs> หยิบไม่ได้ <laughs> มันอยู่ลึกใช่ไหมแม่ต้องวางแบบนี้ใช่ไหมอ่ะแล้วแม่หยิบเองก็ได้แล้วสิอย่างเงี้ยพาเพลินก็ไม่ได้รางวัลนะ ฮะแม่หยิบเองก็ได้แล้วสิ <laughs> เอานั่งลงก่อนแล้วจะได้รางวัลไหมเนี่ยต้องให้รางวัลไหมให้รางวัลหรือเปล่า เดี๋ยวเอาแล้วไม่ให้แม่เหรอ ไม่ให้แม่แล้วพาเพลินจะกินยังไงนะคะเอามานี่แม่จะเปลี่ยนทีวี เอามาให้แม่เอามาให้แม่เออเก่งมากอ่ะเอาไปหยิบถุงรางวัลมาด้วยไปหยิบถุงขนมมา เออไม่อยากออกจากผ้าห่มหนาว อืม โอ้ยเอาคอยคอยดีๆคอยคอย คอยดีๆคอยดีๆอ่ะเอาไป ไปละพอละใช้นิดใช้หน่อยไม่ได้เลยต้องเสียขนมตลอดเก่งมากค่ะเก่งมากลูกหมาให้ไปแล้วไงมาทำอะไร ให้ไปแล้วไม่ต้องเลยไม่ต้องมาแหงนหน้าขึ้นมาอีกนอนนะนอนแล้วหมดเวลาแล้วหมดเวลา เออป้าเขาก็ให้แล้วด้วยอ่ะนอนค่ะนอนนอนนอน